You should take it slow.
Tanza Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเว็บชื่อ dogsmate นะครับ นี่เว็บนี้เลยก็จะมาอัปเดตการถอนเงินนะครับ ก็พอเรากดลิงก์ใต้คลิปมาพอเราจะถอนปุ๊บเรากดไปในนี้เลย ก็เดี๋ยวจะแนะนำใหม่ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ นี่กดไปตรงนี้ โอเคของแอดก็เข้าสู่ระบบเลย เพราะเข้าสู่ระบบค้างไว้ ก็หน้าตาจะอยู่ประมาณนี้ เหรียญถอนขั้นต่ำของเว็บนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คอยนะครับ วันเดียวก็น่าจะทำได้กันอยู่แล้วครับ เพราะวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำ short link อ่ะ short link มีอยู่ สี่สิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยครับ นี่เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ short link เนี่ยเขาจะนับเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างสมมติเมื่อเช้านี้แอดทำไป อันนี้มันก็จะขึ้นว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเราก็จะมาทำได้อีกทีนึง นี่พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บ เราก็จะทำได้อีกทีนึง ก็เสร็จแล้วก็กดที่แท็บสามแท็บมาดูตรงที่เดิม แล้วก็กดมาตรงที่ พี ที ซี Ad เนี่ยครับ แล้วกดไปในนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นดูโฆษณา ถ้าเราดูโฆษณาหมดเราก็จะได้คอยทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด คอยนะครับ นี่ก็จะมีให้ดูทั้งหมด นี่ของแอดดูไปเมื่อเช้านี้ สี่โฆษณามีทั้งหมดนี่ ประมาณนี้เลย ก็เรามาดู อันนี้แอดจะสอนใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครมาดูใหม่จะได้ดูคลิปนี้ไปด้วย แต่ถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปก่อนหน้าของแอดอัพไปเมื่อเช้าตอน เจ็ดหรือแปดโมงนี่แหละ คลิปที่สองต่อ ถ้าคลิปนี้ลงปุ๊บ คลิปที่สองไปดูได้เลยครับ มันจะเป็นเต็มรีวิวเต็มเลย ก็อันนี้แอดก็จะมารีวิวคร่าวๆ เพราะจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วเราก็กดไปตรงนี้เลย ถ้าเราจะถอน นี่ เรากดไปที่ withdraw นี่ ลองแปลภาษาดูก็ประมาณนี้ เขาบอกว่า ถ้าเราถอนมากกว่า ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ถ้าเราถอนมากกว่า ห้าหมื่น เหรียญ เงินจะเข้าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังการตรวจสอบประมาณ สอง วัน เงินจะเข้าถ้าเราถอนมากกว่า ห้าหมื่น นะครับ แต่อันนี้ นี่ขีดจำกัดการถอนคือนี้ ของ Coinbase Express Crypto Faucet Pay แล้วก็เท่ากับ หนึ่งพัน เหรียญถอนได้อ่าวันนี้แอดก็จะมาลองวิธีการถอนแล้วมาดูกันว่าจะถอนแล้วเข้าเลยไหม ก็นี่ถ้าเราสะสมคอยได้เยอะๆเรามาตูมถอนบิตคอยทีเดียวก็ได้ เพราะมันถอนได้ Coinbase Express Crypto แล้วก็ Faucet Pay ถ้าสมมุติว่าเราจะถอน Bitcoin อ่ะเขาก็จะหน้าตาการถอนก็จะเป็นประมาณนี้ นี่หน้าตาการถอนก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่เขาบอกว่าได้ ยี่สิบเก้า บี ที เอ ซาโตชิ บี ที ซี เนี่ย ก็ได้หนึ่ง หนึ่งพันเหรียญก็จะได้ ยี่สิบเก้า เขาบอกค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ อ่า อันนี้เป็น Express Crypto ก็เรามาดูอีกอันนึงก็จะเป็น Faucet Pay Faucet Pay ก็เหมือนกันเลย แล้วมาดูนี่เลย กระเป๋านี้ Coinbase Coinbase ก็นี่แนะนำเลย ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เว็บนี้จะถอนได้สามกระเป๋า ก็จะมี Express Crypto Faucet Pay แล้วก็ Coinbase นะครับ มาเลือกถอนกันได้ ก็อย่างสมมติเราจะกลับไป ก็มีหลายเหรียญให้เลือกนี่ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น บี บี ที ซี BCH บี ที ที นี่ Dash Digibyte Dogecoin Ethereum นี่ครับ เยอะมากเลย นี่ ก็แต่ละอันก็บางอันก็ต้องเข้า Faucet Pay กับ Express Crypto ก็เดี๋ยวแอดก็จะมาลองถอนวันนี้ ถอนวันนี้แอดจะมาลองนี้เป็นดีกว่า นี่เลย Litecoin Litecoin แอดจะถอนเข้าเป็น Faucet Pay แล้วกันนะครับ กดเข้าไปที่ Withdraw Now พอกดเข้ามาปั๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้ แล้วก็เลือกไปเลยคำว่า Faucet Pay แอดจะถอนเข้า Faucet Pay นะครับ นี่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าใน Faucet Pay มาใส่ ลิงก์กระเป๋า อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงิน นี่ อันนี้จะเป็นจำนวนเงิน อันนี้จำนวนเหรียญที่เราจะได้รับ นี่ อันนี้ ก็เขาบอกว่า หนึ่งพัน คอยจะได้ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ไลโตชิ ก็ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาลิงก์กระเป๋ากันสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดขออ่านนี้สักครู่ นี่เขาบอกว่า หนึ่งแสน coin เท่ากับหนังหนึ่งดอลลาร์ ก็เขาบอกว่าซึ่งการอัตราแลกเปลี่ยน coin เป็นคริปโตเคอเรนซี บี ที ซี เนี่ยตามนี้เลยเขาจะมีบอกอยู่ พอเสร็จปั๊บ นี่นะแอดจะไปเอากระเป๋า ลิงก์กระเป๋า เดี๋ยวแอดไปเอาลิงก์กระเป๋าสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน Faucet Pay เลย โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงในกระเป๋า Faucet Pay แล้ว พอเสร็จปุ๊บ เราจะไปเอาลิงก์กระเป๋าแล้วก็กดไปที่คำว่า Deposit เลยนะครับ แล้วจิ้มไป พอจิ้มไปปุ๊บ เมื่อกี้แอดบอกแอดจะถอน Litecoin แอดก็มา Copy นี่ตรงนี้เลย กระเป๋า Litecoin กดค้างแล้วกดคัดลอก พอเสร็จปุ๊บ แล้วกดสักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเว็บเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาปั๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Litecoin อันนี้ Litecoin Wallet ถอนขั้นต่ำนี่ อันนี้ Litecoin Wallet เราจะถอนเข้า Wallet กระเป๋าของ Litecoin เราเลย เราก็ต้องถอนขั้นต่ำตรงนี้ นี่ขั้นตอน อันนี้คือค่าธรรมเนียมนะ นี่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง เนี่ย แต่อันนี้คือถอนขั้นต่ำนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ก็แอดก็จะถอนเข้า Faucet Pay ละกัน จะไม่มีค่าธรรมเนียม ถอนขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน coin นะครับ ก็นี่แอดเลือกเป็น Faucet Pay แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ พอจิ้มตรงนี้ปั๊บ อ่า ไม่ได้ เราต้องมาคลิกตรงนี้ เราต้องมากดคลิกตรงนี้ไปเลย ไปเพิ่มลิงก์กระเป๋าแล้วกดคลิกเข้าไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า นี่ พอเรากดเข้ามา มันก็จะให้เป็นเราใส่กระเป๋า Micro Wallet ก็จะเป็น Coinbase Express Crypto Faucet Pay นี่ Wallet Litecoin Wallet Address นี่ ตอนก็มี พวกนี้แอดจะมาทำเป็น Faucet Pay แล้วกัน แอดก็เอาวาง พอเสร็จปั๊บตรวจทานเลย ไอ ไอ แซด เอ็ม เอช เจ โอเค ถูกต้อง พอเสร็จแล้วเราก็กดนี่เลย นี่ ในวงนี้เลยนะครับ เรากดเข้าไปเลย เรียบร้อย แล้วเราก็กดไปหน้าตรงนี้คำว่า deposit ใหม่ เอ้ยไม่ใช่ withdraw ใหม่ ก็ตอนนี้ก็แอดก็เพิ่งมีเวลามาทำคลิปเพิ่งว่างครับ ก็เลื่อนลงมาหา Litecoin ปั๊บ กดไปที่ withdraw เสร็จปุ๊บ เราก็กดคำว่า faucet pay faucet pay ปั๊บ อ้าว ทำไมลิงก์กระเป๋าไม่มา หรือเราต้องรีหน้าเว็บสักครู่นะครับ เราก็เลือกเป็น faucet อ้าว faucet faucet pay อ้าว มีปัญหาอะไรเอ่ย ต้องเข้าไปดูสักครู่ แล้วกดวางลิงก์กระเป๋า พอวางลิงก์กระเป๋าปั๊บ เดี๋ยวแอดขอแปลภาษาสักครู่นะครับ อ๋อ เขาให้ใส่เป็นที่อยู่นะครับ เราไม่ต้องเข้าลิงก์เป็นกระเป๋ามา ก็เดี๋ยวแอดขอใส่ที่อยู่อีเมล Faucet Pay สักครู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่จะถอนเลยแล้วกันนะครับ โอเค แอดก็ใส่กระเป๋าเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวแอดจะบอก ถ้าเราใส่อีเมลกระเป๋าเสร็จปั๊บ เราต้องรอยืนยันอีเมลด้วย เขาจะส่งอีเมลเป็นรหัส confirm ของเราอะเอามาใส่แล้วเรากด confirm นะครับ ก็แอดก็มาถอนกันเลย ก็มาถอนตรงนี้ นี่ Litecoin แล้วกดที่ withdraw now ไปเลย พอเสร็จปั๊บ เราก็ใส่ นี่มันก็จะขึ้นเป็น wallet ของเราปั๊บ นี่ตรงนี้เลย เรามากด withdraw ตรงนี้เลย เราก็จะได้ของแอดก็เขาคร่าวๆมาก็ได้ทั้งหมด เก้าพันหกร้อยสาม ไลโซชิ อ่า เรามากดถอนกันดูเลย โอเค แอดกดถอนแล้ว อ่า พอกดถอนเสร็จปุ๊บ coin เราก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ coin โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน Faucet Pay เลยละกันว่าเหรียญเข้าหรือยังครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Faucet Pay แล้วนะครับ ก็ถ้าเราถอนน้อยกว่า ห้าหมื่น นี่เงินจะเข้าเลยเห็นไหมครับ นี่ วันนี้วันที่ สามสิบ นี่ วันนี้วันที่ สามสิบ วันนี้เลยวันที่หนึ่งละ อันนี้มันยังนับเป็น สามสิบ อยู่ ก็นี่เข้าแล้วนะครับ dogsmate นี่เลย ชื่อ ชื่อเว็บเลย dogsmate เข้ามาแล้ว เก้าพันหกร้อยสอง โอเค เรียบร้อย เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ ก็แอดก็มาอัปเดตการถอนให้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเราต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดจะลงให้ตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ